Shopping Monster
ในช่วง Shopping Monster วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในโซน Curator นะคะ ใน The EmQuartier ค่ะพี่ออม ที่นี่นะคะได้รวบรวมแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยที่เยอะมาก ๆ และนอกจากนี้นะคะก็จะมีแบรนด์นะคะที่เป็นน้องใหม่แล้วก็สวยมาก ๆ
มิมี่นี่ไง มิมี่ by มิลินน่ารักมากเลย เราอยู่ที่ร้านเขา
ใช่ คือเป็นแบรนด์น้องใหม่ของพี่มิริน เหมือนนำอะไรที่มันเป็นเก๋ๆออกมาคือจากตรงมิลีตรงนู้นใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าแบบจะออกแนวเซ็กซี่ดูแบบดูเก๋ดูเรียบดูหรูแต่ที่นี่คือจะเป็นแบบออกแนวสดใสสดใสแล้วก็street
อ่า
street นะคะเพิ่มความสดใสสาวๆในวันสบายๆในวันพักผ่อนที่แบบใส่ได้ไปเที่ยวได้นะคะแล้วก็ดูแบบสบายด้วย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แบรนด์ Slesit แล้วค่ะ Slesit นะคะมันมาจากคำว่า sister ค่ะซึ่งกดกลับหลังกันค่ะพี่ออม
อืม
ซึ่ง Slesit นะคะเป็นแบรนด์ที่รวมตัวของ3พี่น้องของตระกูลสุขหุดค่ะซึ่ง3พี่น้องเนี่ยนะคะเขาก็ช่วยกันสร้างแบรนด์นี้นะคะที่เป็นเสื้อผ้าที่มี character ที่โดดเด่นสร้างความสนุกสนุกนะคะแล้วก็เป็น character ของสาวที่อยากจะซนๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของ
อืม
Slesit ไปเลยค่ะพี่ออมตอนนี้ Slesit นะคะเปิดตัวจนเป็นที่รู้จักครั้งแรกนะคะกับ Collection Heart ค่ะซึ่ง Heart เนี่ยนะคะเป็นที่โด่งดังมากๆนะคะในงาน Elle Fashion Week นะคะปี 2003 ตั้งแต่นั้นมานะคะ Slesit เนี่ยก็พูดถึงกันแบบปากต่อปาก 1 ปีต่อมาค่ะพี่ออมก็ได้รับเรื่องนะคะให้เข้าร่วมงานไว้ค่ะซึ่งไว้เนี่ยก็เป็นแฟชั่น
ค่ะ
trade show ค่ะที่มิลานนะคะจะบอกว่า Slesit เนี่ยก็เปิดสาขาแรกที่ต่างประเทศก็คือประเทศญี่ปุ่นเป็นสาขาแรก
เรียกว่าโด่งดังไปไกลเลยค่ะ
มากๆ คือแบบว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็นิยมมากๆนะคะ แล้วก็รู้จักกันมากๆนะคะกับSlesit
แบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบรนด์ที่มี character ที่บ่งบอกความเป็นสาวที่แบบช่างจินตนาการอะแล้วก็เล่าเรื่องราวออกมาในแต่ละคอลเลกชันพอมาคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยค่ะ
อ่า
Spring Summer นี่ ก็จะเป็น Spring Summer ของเขา 2015 ค่ะ
อ๋อ อันนี้ล่าสุดใช่ไหม
เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยแรงบันดาลใจมาจากแบบการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
อะยุค 80 ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาด้วย ญี่ปุ่นชื่อว่า Ram Invader แต่ของอเมริกาชื่อ Jam and the Holograms ถูกเล่าเรื่องราวออกมาเนี่ย จนกลายเป็นคอลเลกชัน
อืม
The Runaway Rum เล่าเรื่องราวของ character การ์ตูนที่ชื่อว่ารันจัง เป็นผู้หญิงที่โด่งดังในอาชีพนางแบบอะแล้วเขาก็เหมือนประสบความสำเร็จแต่อยู่ดี วันหนึ่งเขาก็นึกถึงความฝันในวัยเด็กอยากเป็น rock star แล้วเขาก็เลยทิ้งอาชีพนางแบบ
อ่า
แล้วก็มาแบบตามความฝันของเขา เดี๋ยวนะเล่าเรื่องราวเหมือนเป็นนิทานเหมือนเป็นการ์ตูน <laughs> ใช่แต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคอลเลกชันนี้เลย Runaway น่ารักมากๆ
โอ้เป็นนิทานมากเลยอ่ะ อืม อ่า คอลเลกชันนี้เนี่ยนะก็มี3นางเงือก3 character ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะมีนางเงือกใช่ไหมก็ต้องมีเกาะพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็มีตัวโน้ตนี่
อะฮะ
เป็นเหมือนว่าแทนดนตรีอะไรอย่างงี้ก็มีสีสันเหมือนแบบว่าใส่แล้วจะรู้สึกสนุก
อะฮะ มันทำให้เราแบบสนุกอะแล้วเราใส่เสื้อผ้าเราก็จะดูแบบสนุกกับเรื่องราวที่มันอยู่ในคอลเลกชันนั้นน่ะ
แต่ก็เชื่อนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยพอฟังเรื่องราวจากคอลเลกชันของ Selesit ไปแล้วก็รู้สึกสนุกมากขึ้นแล้วก็อยากจะแต่งตัวกับ Selesit
ไอ้หยา
อ่า
อาคือจะโยนเข้า battle <laughs>
ใช่ battle ของเราวันนี้ก็สนุกไม่แพ้กันกับเรื่องราวของ Selesit ในวันนี้นะคะเพราะว่า battle ของเราเนี่ยมีโจทย์ที่ชื่อว่าจิ๊กกี๋
ค่ะ
disco ค่ะพี่ออม
ว้า
จิ๊กกี๋ disco จะเป็นยังไง
ว พี่ออมว่าเรามาคิด story ของเราด้วยดีเปล่าเช่นเรื่องราวของพี่ออมกับเก้าเนี่ยก็เป็นจิ๊กกี๋ใช่เปล่าที่เกิดในยุค
อ่า
80 แล้วเราก็มีความฝัน
อ่า
คนหนึ่งอยากเป็น rock star คนหนึ่งอยากเป็น pop star แล้วก็พยายามที่จะตามความฝันของตัวเอง อาจจะกับเข้าไปประกวดในเวทีเวทีหนึ่งแล้วก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฝึกร้องเพลงเลยนะเทปนี้
อุ้ยดูมีเรื่องราวอ่ะพี่ออมพี่ออมเป็นคนมีจินตนาการสูงมากอ่ะเราไปแต่งตัวกันเลยไหม
ใช่ไหม <laughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลย
หรือว่าเราคิดไปต่ออีกนิดนึงไหม
ไม่พอแล้วเราไปแต่งตัวกันดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรอนาน
โอเค
ไปกันเถอะ เออน่ารักมันดูเข้ากับพี่ออมอ่ะพวงมาลัย
เฮ้ยดูแบบฮาวายฮาวายนิดนึงอะนะ
<laughs> เออเป็นฮาวาย
สีฟ้านี่ก็เป็นแบบเดียวกันแต่คนละสี
เนี่ยเป็น twin ใส่แล้วเป็น twin หรือจะใส่เป็นคลุมๆอย่างนี้ค่ะพี่ออมมันก็จะใส่แบบ
เป็นสองสีอุ้ยน่ารักเนอะดูดิ
ใช่
เหมือนแบบเชือกรองเท้าอะ
ใช้รองเท้าพันๆ
โจทย์ของเราในวันนี้เนี่ย เป็นแบบจิ๊กกี๋ disco นึกถึงแบบสีสีอะ <chuckles> อะไรที่แบบว่าสีสีแล้วก็มีความแบบวิบวับแบบเหมือนไฟแบบดิสโกเทคอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้หรอได้ไหมอะ ต้องลองดูอะค่ะว่าจะ match กันได้ไหมแต่ว่าเราจะเน้นแบบ สีสีไว้ก่อน
อันเนี้ยดูเหมาะไหมคะความเป็น rock star ของพวกเราเป็นหนังเก่าๆมาแล้วแล้วก็เลื่อมๆวับๆทองๆอะไรอย่างงี้นะคะเหมือนเราได้ไป World Tour มาแล้วอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยมีความเก่านิดนึงคือใส่ปุ๊บก็จะเป็นรู้สึกว่าเออเนี่ย rock star แล้วอันนี้คือแจ็คเก็ตนะคะ เราก็ต้องหาตัวในค่ะ ก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเหมาะใส่เข้าคู่กัน ตัวล็อกเอี้ยมของมันนะคะ ก็จะมีแบบเป็นแผ่นซีดีนะคะ ตรงป้ายข้างหลังปกติก็จะเป็นป้ายธรรมดา เป็นชื่อแบรนด์ธรรมดา แต่ตรงนี้ก็มีเป็นแผ่นเนาะ แผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความสนุก น่ารักเนาะ ดูมี detail ทุกอย่างเลย แต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ รีบไปลองกันดีกว่าค่ะ เพื่อไม่เสียเวลา เพราะว่าพี่ออมน่าจะเข้าไปเปลี่ยนแล้วค่ะ พี่ออม ได้ยังอ่ะ พอยัง
ฮะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว
มาคุยกับคุณผู้ชมเถอะ เก๊กกันอยู่เนี่ย
ถอดแว่นไหม
ถอดแว่น ถอดแว่น ลืม
โอ้โห วันนี้เป็นไงคะจิโกะจิกิกันมาก
ใช่ ดูเปลี่ยนลุคกันมากทั้งสองคนเลย
ไอ้หยา
เอ้ย เราชอบ ต้มหูพี่ออมน่ารักมากเลย ดูดิมีไฟอ่ะ
มันไม่แค่นี้นะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดที่บ่งบอกความเป็น disco ของเรานี่มีไฟมีไฟ
ไหนดูดิ
ไอ้ยา
ปรับระดับได้ด้วยใช่ไหม ดูจากตรงเนี้ยมันดูใสๆนะ ใส่แว่นปุ๊บ เอ้ย เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าๆตอนแรกมันดูใสๆใช่
ตรงนี้ใช่ไหม ชุดเขาน่ารักมากเป็นลายปริ้นแบบลายแบบโรลเลอร์เบลด
อ่ะ น่ารักอะ เป็นลายรองเท้าเต็มเลย
ใช่แล้วก็ รองเท้าก็คือเข้าคอลเลกชันเดียวกันเหมือนในเรื่องราวของเขาใช่ป่ะเวลาแบบนักร้องเวลาที่ไป on tour ส่วนใหญ่เขาจะต้องติดแบบแจ็คเก็ตหนังอะแล้วใส่ไปมันก็จะมีความเก่าเรื่อยๆแต่ว่าคือเขาใช้ผ้าฟอยล์มาทดแทนแล้วมันก็คือดูเหมือนเราแบบเหมือนผ่านการใช้งานมา
มันเก่าจริงๆ มันดูแบบ World Tour จริงๆ
ใช่แล้วก็พร้อมที่จะไปทัวร์แล้ว
มาที่เก้าบ้างพี่ออมนี่เรามีแหวนด้วยนี่เป็นสัญลักษณ์ของมาดอนน่าค่ะพี่ออม
ค่ะ เอ้ ย เหรอคะเป็นรูปอ๋อเป็นรูปปาก
ใช่แล้วมีไฟที่ปากไงคะ
เอ้ย ชอบที่แบบทุก detail ในตัวมันรวมเป็นเรื่องราวเดียวกันน่ะ
เยอะมากนี่ค่ะ ของเดวิดค่ะ เดวิดโบวิงค่ะ
เขาก็
นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็นสายฟ้าเนี่ยนะฮะ เล็กๆ น่ารัก
อืม
แล้วก็มีไฟด้วย ฮะ
ไฟไม่เท่ากันเลยอ่ะอันนี้ใหญ่กว่า
จ้า คุณแม่ไฟแรง
เอ้ยไม่แน่นะอาจจะได้แบบแรงโหวตจากไฟที่ตุ้มหูพี่ออมก็ได้ที่เป็นแบบ disco อย่างนี้
ฉันยอม
<laughs> โอเคอ่ะชุด
ถ้าสีทองหมดเลย มันก็จะกลืนไปนิดนึง
อ่าฮะ
เราก็เลยเลือกสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย ใครชอบใครก็โหวตแล้วละกัน อยากจะเข้าไปเม้นต์อยากจะเข้าไปไลค์ก็ตามเข้าไปใน
ค่ะ
IG เรานะคะ 2P2P ได้นะคะ อยากจะเชียร์พี่ออม
ใช่
อยากจะเชียร์เก้าก็ลองเข้ามากดโหวตเอามาดูรูปว่าเป็นไงพี่ออมลุคนี้ชอบไหมสวยไหมหรือชอบพี่ออมแบบมินิมอลสไตล์เดิมพี่ออมคนเดิมอะไรอย่างงี้
กดโหวต พี่ <chuckles> อมคนเดิมนี่พี่อมก็ยังคนเดิมอยู่นะเก้า
อ้าวเหรอไม่ใช่เปลี่ยนคนแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่อมคนเดิม <chuckles>
<laughs> ยังไงถ้าใครชอบ Selesit นะคะ ก็ที่นี่ก็มาเปิดใหม่แล้วเนาะพี่ออมเนาะที่โซน Curator นะคะอยู่บริเวณชั้น
ใช่
2 ที่อาคาร The Waterfall ค่ะ ก็ลองมาดูได้นะคะที่ห้างใช
ค่ะ ลองมาช้อปปิ้งกันได้เนาะ
่
วันนี้ My Friend เจนนี่มาในธีมของ disco โก้มันโก้จริงๆ อะไรเนาะน้องเห็นอะไรของพี่อะ น้องหัวเราะ น้องเห็นโอ้โห โหอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราต้องมาหาเสื้อผ้านะคะในธีม disco นะคะเป็นแบบสาวบางโพนั่นโก้จริงๆนะคะแพลตินัมเนี่ยมีให้เราได้เลือกอยู่แน่นอนเลยอ่ะ สวัสดีค่ะขนาดแม่ค้ายังตัวเลื่อมเลยอ่ะโอ้ยพี่
<laughs> ค่ะเสื้อที่ร้านนะคะคุณพี่ค่ะ
โหเสื้อที่ร้านด้วยเราเอามาใส่ในเจ้าของร้านรู้ไหม
อ๋อรู้ค่ะ <chuckles>
รู้โอ้ อ๋อรู้ค่ะหันหลังไอ้กล้อง พี่แหม่มในร้านนี่ขายเสื้อผ้าแนวไหนบ้างหนูเห็นนี่คือออก disco เลยใช่ไหม
ออก disco แล้วก็ประกวด
ออกดิสโก้ด้วยอย่างนี้
ค่ะค่ะ
นี่ตรงนี้เป็น disco pants กางเกงซึ่งนางหมงนางแบบนี้คือจะนิยมใส่มากเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกนางแบบพวกออกงาน
ขอบอกเลยนะคะว่า disco pants เนี่ยคือกลับมาฮิตอีกแล้วจริงๆคือมองว่ามันใส่ได้ตลอดเวลาด้วยแหละมันก็เลยแบบมาอยู่เป็นกระแสนิยมอย่างนี้ นี่สายเดี่ยวก็มีหลายแบบเลยสามารถ adapt ได้เลยซื้อได้มาที่นี่คือได้ทั้งชุดอะได้ครบหมดมีความเป็น disco เต็มตัวแน่ๆในเก้าออมนะคะไปช็อปแบรนด์ดังมากคือขาช็อปคนไทยรู้จักมากกับแบรนด์ Selesit นะคะ disco มาทั้งตัวอย่างนี้กลัวคิดว่ากลัว รอดูมาเดี๋ยวฉันหาชุดก่อนไป หุย ไม่รู้จะใส่ตัวไหนดีเลยอ่ะ วันนี้หรือว่าใช่แบบนี้ก็จะเซ็กซี่ เราก็จะโชว์ท้องน้อยแล้วก็ ขนที่มีอยู่ทั้งหมดบริเวณท้องน้อยด้วยคุณพี่ราคาในร้านขอบอกว่าราคานะคะในร้านเป็นราคาที่ย่อมเยามากอยู่ที่หลักประมาณ300กว่า400กว่าก็จะแล้วแต่ก็จะเสื้ออยู่ที่ 300-400 ชุดเป็นชุดแจกเลยก็จะ 400-500 แต่ขอรู้บอกเลยว่าไม่แพงได้แล้วชุด disco ของเจนนี่นะ ยังไม่ให้ดูหรอกว่าบ่งแบบเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าที่อยู่ในตัวเจนนี่แล้วอะเก้าออมจะตายหรือเปล่า เห็นปะไม่เห็นใช่ปะเฮ้ยออมสีชมพูเหรอก้าวสีน้ำเงินเหรอฉันชมพูน้ำเงินเลยเฮ้ยยังไงล่ะสู้ไหมล่ะมีสองคนคิดว่ากลัวนี่ก็มีสองนี่ไหมนายมีลูกในท้องด้วยนี่ นี่อีกหน่อยรออีก8 เดือนเอามาสู้แน่ คุณพี่ชุดดีงามมากเลยอ่ะ My friend นะคะใครที่อยากได้เสื้อแบบวิบวิบวับวับนะคะสีแบบ metallic แบบมันวาวมาได้เลยนะคะร้าน New Moon นะคะ New Moon Thailand 2008 อยู่ที่ Platinum ชั้น B ห้องที่ 137 นั่นเองมันมาแล้วชุดมาแล้วอ่ะจิตวิญญาณเราก็ต้องมีด้วยอ่ะทีนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับบทเพลงที่ว่า disco disco หน้าคมผมยาวจังปากระโดสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ <laughs>